ว่าสงครามโลกก็คือความทุกข์ความพินาศที่หายของสารโลกนั่นเกิดเป็นครั้งเป็นคราวสงครามที่มันเกิดกับเจ้าของมันเกิดอยู่ตลอดเวลาสงครามนี้ใครๆก็มีใครๆก็เกิดเก็ติมันก็อยู่กับท่ากับขัน อยู่กับจิตใจอยู่กับท่าเขาขันคือการเจ็บไข้เลยปวดปวดหัวตัวร้อนมีวยประการต่างๆมี่กือปวดสงครามมันหน่ท่ายาเขาไปปราบปราบถ้ายาถูกมันก็หายยาไม่ถูกมันก็ตายนี่คืสงครามมันหนึ่งสงครามธาตุขันสงครามโลกมันก็เรื่องทานุเรื่องขันเรื่องทำลายสมบัติเงินทอง สงครามทำลายจิตใจของกันและกันสงครามภายในที่เก่ระหว่างพิเรกกับใจนี่เป็นเรื่องทำรองเดียวกันก็ทำลายจิตใจและทำลายสมบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตนอีกเช่นเดียวกันเลยถ้านี้ระงับสงครามโลกมันก็ไม่เกิดสงครามเจ้าของมันก็ไม่เกิดถ้าจำนวนที่จะเกิดสงครามคุณพิเรกนี่มัน มีมากมันลุกลามขึ้นมากเป็นไรมันก็แสดงออกมาให้โลกได้เห็นชัดเจนถ้ามันสุงมอยู่เพียงภายในมันก็แสดงอยู่ภายในขันของในจิตในใจของแต่ละคนละคนถึงเื่อนแล้วต้งแต่เรื่องของสงครามเท่านั้นแต่ว่าฟังว่าสงครามนี่มีการต่อสู้กันเพราะฉะนั้นเรียกว่าสงครามในขันเรานี่มีพอจะทราบได้เพื่อ ความเจ็บไข้ได้ปวดปรากฏขึ้นมาก็เอาจาเข้าไปแก้ไขนี่ปราบไปมีเรื่อมีครั้งมีการ,รต่อสู้กันเ็าเรียกว่าสงครามเหตระวังใจระหว่างใจกับกิเลสนี้ถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไขไม่มีการชำระกันเลยก็เรียกว่าไม่มีผู้ใดที่จะต่อสู้ก็ต้องปล่อยให้กิเลสหยบย่ำทำลายอยู่เรื่อยๆไปไม่มี ุหมายปลายทางไม่มีที่สิ้นสุดแห่งกองทุกข์ที่มีอยู่ในใจของสารโลกอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่มากเพราะฉะนั้นท่านู้ปฏิบัติธรรมะจึงต้องดิเว่นขวัญขวายในอันที่จะแกสิ่งที่เป็นพิษภัยจากจิตใจของตนให้เบาบางลงไปการแก้ไขนี้เรียกว่าการต่อสู้หรือเรียกว่าสงครามก็ได้คือเรารบมีทางต่อสู้กันถ้าขณะใดหรือเวลาใดาวันใด กิเลสชนะเราเราก็ยอมทนทุกข์ทรามานภายในจิตใจถ้าเราชนะเราก็มีความพากุกยนเย็นใจกิเลสมอะไปเพ่วก,การเพื่อเวลาเราก็มีความสะดวกสบายใจด้วยการชำระนี่ได้การต่อสู่กันโดยวิธีการต่างๆเช่นเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวน,นาแก้ไขทางสติปัญญาอุบายของเราเท่ารู้เท่าทันกับกิเลส มันก็ระงรับถ้ระงับดับลงไปเป,ป็นกำนังกัมหนักถ้าอุบายไม่ทันมันก็ทำเราให้รับความลำบากอุบายที่จะสู้กับที่เลยก็คือสติปัญญาสเบียงก็คือความภาเปลี่ยนเป็นถนนเสมอความมุสาพยายามความอดความทนหนักก็เอาเบาก็สู้ไม่ถอยอคือกองสเบียงเป็นกำลัง กติปันดาเป็นเครื่องมือครบทั้งหลักที่เละทั้งหลาย,เ,ยเบาบางจากติดใจไทยจอมีความรบบ่มเย็นเป็นสุขมีนคือการต่อสู้กันระหว่างที่เละก,กับธรรมถ้ถามีการต่อสู้กันก็ต้องมีการแพ้การชนะกัน,น,นถ้ามีเรื่องการต่อสู้กันหมอกราบไปเลย ก็เรียกว่ายอมอย่างาะความสุขที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่มีมีแต่ความทุกข์เพิ่งเกิดขึ้นจากาอำนาจอำนาจของเจดีย์ถ่ายเดียวแต่ถ้ามีการต่อสู้กันแม้จะรับความลำบากลำบนในการต่อสู้เส้นเดียวกับเขาลบในสงครามกขต่างก็ยังฟองมีทางที่จะรับชัยชนะเป็นทัพภาคไปมีความสุขคนสบายใจบ้าง ศรัาของพวกเราพุทธทางก็ดีทรมังสังขังก็ดีผ่านการสงครามมาแล้วทั้งนั้นพระพุทธเจ้า,าก็ลดสงครารหกพันษาธงชัยลิ้ปรากฏขึ้นมาเป็นทำมังสนังขรามีากพวกเราพระสงสาวกต่างองค์ก็ต่างเข้าสู่สงคราม,รามตั้งแต่วันอุ้สมบดเริ่มแรกตั้งแต่อยู่ในคารวาสเย่าเรือนมีความมุ่งมั่น ต่ออัดต่อทำประพฤติธปฏิบัติจนถึงกัได้ออกบวชในพุทธศาสนาแล้วตั้งหน้าบำเพ็ญตนเพื่อชนะที่เหลือที่ปรากรที่เหลือซึ่งมีพภายในใจให้หมดไปโดยลำดับลำดับในสนามรบคือความเพียรซึ่งมีอยู่ในสถานที่ขึ้นมีอยู่ในฐานที่ต่งา,างๆอาการต่างๆยาบทต่างๆเนในป่านในเขาลงมไม้ชาย ตาอะไรก็แล้วแต่จะเห็นว่าเป็นที่เหมาะสมของการรบพุ่งทินงไทยกับพิเรศแต่และองค์ละองค์ที่จะพึงเลือกเล่นหาเอาตามอัธยาศัยของตนอุบายวิธีก็คือสติปัญญามีความภาเพเปลี่ยนเป็นเครื่องสนับสนุนอยู่ตลอดมาจึิได้ปรากฏว่าเป็นทั้งคังสนังะชามนน้คือผู้ชนะในสงครามระหว่างจิตกับธรรมหรือระหว่างพิเรศกับธรรม ในครงารงบรมสุขเป็นภายในจิตใจปรากฏเป็นสารณะที่สามขึ้นมาว่าสังขังสถานกษามตรทั้งสางม,มสตานานี้ได้ผ่านสงครามมาแล้วอย่างเต็มที่จึงได้รับแตชนะเราผู้เป็นพุทธบริษัทไม่กล้าเข,ข้าสู่สงครามเลยและมีแต่ยอมแพ้อย่างราบไปตลอดเวลานั้นคําว่าพุทธบริษัทมันก็มีความหมายอะไร เะนั้นเพื่อให้ความหมายคำว่าพุทธบริษัทได้จะลูกต้าหลอคอของพระพุทธเจ้าให้เด่นขึ้นก็ต้องมีการประพฤติปฏิบัติดังที่เราทั้งหลายมาบำเพ็ญกันอยู่เวลานี้การมาถู่สถานที่บำเพ็ญนี้ใครๆก็ต้องทราบว่าไม่ใช่สถานที่จะขึ้นสู่วิมานตามโลกขอสมมตินิยมกันต้องมาถู่สถานที่ลำบากลรมาร ใหออ้อยู่เหมือนอยู่บ้านอยู่เรือนเราสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้ป่าในบ้านเราก็ไม่มีมาอยู่ในป่าป่ามันเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมันถวงด้วยน้ําด้วยอะไรก็แล้วแต่เราจะพินาศทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่ามันขาดแคลนเตินตามกนหนดแต่เราก็ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ลําบากภายในจิตใจของเราเราตั้งหน้ากับพุทธปฏิบัติ ควาจัดที่เล็ซึ่งมีอยู่ภายในใจของเราด้วยความรื่นริงมันตึงด้วยความพออกพอใจนีก็คือว่าเราดําเนินตามรอยพทะบาศของพระพุทธเจ้าคือว่าเราเป็นผู้กําลังรบสงครางระหว่างที่เล็กับธรรมโดยถือใจเป็นสนามรบมีอยู่ที่ใจนี้ทั้งสองอย่างธรรมก็มีอยู่ที่ใจที่เล็กก็มีอยู่ที่ใจการรบก่อนจงรบอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นในขณะที่รบพุ่งพินทายกับที่เล็ จิตใจเราจะมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์มีความลำบากเป็นธรรมดาเพราะเป็นสนามรบของกิเลสกับธรรมซึ่งรบกันอยู่ในสถานที่นี้เรายอมรับในเรื่องความลำบากลําบนผลที่จะเ,เกิดขึ้นจากการลำบากเพราะความภาคเพียนด้วยการรบกับกิเลสนี้ก็คือความสุขกายสบายใจของเราในวาระต่อไปเมื่อมีความท้อแท้ผ่อนแอเกิดขึ้นมา แล้วงมีความทอถอมีความอิจฉาอาใจต่อความทาาเกลียนที่จะก้าวไปโดยลําดับๆเพื่อความเจริญทางด้านจิตใจให้เราึงรจะลึกถึงธงดั่งพระโทธจ้าตวนลบน้ในแรกระสุนไหวกิริโสดขาวาหรืออานเยรุขมูลเอเวซึ่งงากาเลวิขบูเมื่อเธอทั้งสอนพระเมื่อเธอทั้งหลายเราอยู่ในลุขมูลลงไม้ก็ตามในเรือนว่างก็ตาม หากว่ามีความหวาดความกลัวเกิดขึ้นพึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมศาสสดาเข้ามาสนิทจิตแนบอยู่กับใจและภัยทั้งหลายเหล่านั้นก็จะหายไปคือความตัวที่เกิด,ดู่พันในจิตใจนั้นก็จะค่อยเบาหายไปทันว่าอนุเรกสะฮะไอเรยาทะนัตพระกระสูน อัตถ,ะ,ถะพุทธังเสเรยยะถะหากว่าจะลูกถึงพพุพเจชาความกลัวภัยทั้งหลายนั้นยังไม่หายไปก็ให้เพึงรูกถึงพระธรรมขึ้นมาแล้วภัยทั้งหลายจะละงับไปคือความตัวซึ่งมีอยู่ภายในใจิตใจหากระรูกถึงมาธรรมยังไม่หายไปแล้วเพึงจะลูกถึงพระสงฆ์เถิดแล้วภัยทั้งหลายจะหายไปอันนี้เป็นหลักยึดของใจ ที่จะให้เกิดชัยชนะที่จะให้เกิดความมั่นใจใ้เธอทั้งหลายยึดนี้เป็นหลักในเมื่ออยู่ในสถานที่เปลี่ยวเช่นลูกขมูลต้นไม้รืือนว่างในป่าในเขาที่ใดก็ตามคุณนถือหลักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในรัตนะรัตนะใดก็ตามเป็นหลักภายในจ,จิตใจพวกเธอทั้งหลายจะมีชัยชนะความหวาดกลัวทั้งหลายจะไม่เข้ามาราวีียจ,จิตใจแล้วจะ เห็นภัยคณะประดุลำดับหนับได้นี่เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอ,งสอนข้าในครั้งพุทธกาลครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันเราก็คือพุทธบริษัทซึ่งเป็นคนเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาลสิ่งที่จะให้เกิดความครวคราท่านพึงหวนไว้ต่างๆก็ได้แก่ที่เด็ดซึ่งก็มีอยู่ภายในจิตใจเช่นเดียวก,กันกับครั้งพุทธกาล การนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมราสงฆ์ซึ่งเป็นองค์รัตนะองค์รัตนรัตนตรยัยอันเดียวกันจึงเป็นการเหมาะสมตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราควใจะถานที่ใดหากว่าเกิดความทอดแท้อ่อนแอขึ้นมาอันนั้นึกถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้าที่ทรงดาเนินมาท่านดําเนินอย่างไรท่านถึงได้เป็นศาสดาดําเนินด้วยความทอดแท้อ่อนแอรหรือทอถอยอย่างเรานี้หรือดําเนินแบบไหน เราพึ่งระลึกอย่างนี้เสมอเมื่อได้เอาท่านผู้ดีมาเป็นที่ระลึกอีกครั้งเราย่อมขึ้นหน้าลึกคล้อยตามนั้นให้พิเลศด้วความทอดแพร่แรม,มันถูกล่ากลงไปแล้วระลึกถึงพระธรรมพระธรรมถ่าเป็นของประเสริฐเลิศโลกความขี้เกียจอ่อนแอค,ความทอถอยแล้วนี้เป็นของประเสริฐหรือไม่เราทําไมจึงมีคล้อยตามมีเชื่อถือและพอใจกับความขี้เกียจมาง่ายความนแรงนี่นักหนา หากว่าสิ่งอันนี้เป็นของประเสริฐแล้วโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งอันนี้ทําไมถึงไม่ประเสริฐกันแล้วเราควรจะยึดอันใดเป็นหลักเป็นความเทียบเทียงกันว่าควรจะปล่อยอันใดย,ยึดอันใดเมื่อเหตุผลพร้อมแล้วเราก็ต้องปล่อยในทางความทอดแ่อแัออนเดยยึดเอาหลักความเชิงแสงเพื่อจะเข้าถึงธรรมที่ว่าเป็นของประเสริฐได้นะสังฆานังกฉามิของพวกเราท่านทอดแ้ออนแอรหรือ ความต่แอแทะแนนนี้กับสังขังสนังกระฉามนี่นี่เข้ากันได้ไหมความต่อแทะในเรื่องของพิเลสก,ก็คือเป็นเป็นเรื่องทําลายสาระซึ่งจะมีอยู่ภายในจิตขั้นตนให้มีขึ้นไม่ได้นี่เป็นเครื่องเตือนตัวเองข้ามสอนตัวเองรึดซักกันระหว่างกิเลสก,กับทามกิเลสก,กับสติปัญญาความโง่เขลาคือกิเรกแต่มันขลาดขนัดสัาสอนคน ตัวมันเองโง่คนที่ไปเชื่อมันก็โง่คนที่เชื่อมันก็อยากคนที่เชื่อมันก็ขี้เกียจอ่อนแอถอยหลังแต่ถ้าคนที่เชื่อทำก็แก้สิ่งอนนี้ออกได้เขาขยับตัวขึ้นไปโดยลาๆๆๆําดับลำดับเพราะฉะนั้นการเชื่อทำจึงเป็นสิ่งที่จะทําให้เรามีคุณค่ามีสาระขึ้นไปโดยลาําดับการปฏิบัติธรรมต้องมีความลําบากบ้างตั้งแต่ครัง้งพุทธกาลมาจนมาั่าางปัจจุบันนี้เดินทางสายเดียวกัน เพราะการสู้รบก,กับพิเลตเราจะเอาความสะดวกสบายมาจากที่ไหนแม้แต่ทางานธรรมดาก็ยังลําบากอันนี้การสู้กับพิเลตซึ่งเป็นสิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดภายในจิตใจและเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจของคนมานานเคยเป็นศาสตราจารย์ของวัฏจักรนี้มาจงไม่รู้กี่กับกี่กันในใจดวงหนึ่งซึ่งล้นแล้วต้ต่มีสิ่ง,งนี้เป็นเครื่องปกครองและเราจะกําจัดปัดเตา่าหรือทำระออกน้าอย่างง่ายได้อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องะเกียบสกายจึงต้องพยายามสุดกําลังความสามารถทั้งกสติปัญญาทั้งความภาคเียนด้านต่างๆที่จะให้เป็นไปตามอัตตธรรมเพื่อสิ่งอันนี้จะเลยลดน้อยถอยลงไปความสุขกายสบายใจจปรากฏขึ้นแก่เราผู้ดําเนินตามหลักแห่งพุทธบริษัทเป็นหลักใหญ่ที่เราจะพึงดำเนยให้เรารด้รูไว้เสมอในการปฏิบัติธรรม เพราะกิเลสน่ะคอยกระชิดอยู่ตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินดูที่พยายาบดใดก็ตามกิเลสจะต้องคอยกระชิดตามอุบายของกิเลสถ้าเราปิดธรรมขึ้นไม่ทันก็จะต้องคล้อยตามกิเลสและหลงไปโดยไม่รู้สึกตัวแต่ถ้าเราได้อาศัยสติอยู่เสมออะไรกระชิดขึ้นมาเป็นสิ่งเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบเป็นเรื่องของธรรมเราก็ทราบพอมีทางจะแก้ไขหรือหลัดแกงมไปได้ พระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกทั้งหลายก็ดีท่านสำบุกสำบันลำบากจากกรรมมาเป็นสุดแค่ชีวิตจะไปไม่รอดจึงได้ว่าเป็นผู้ท,งทังธรรมังสังฆังสังนนังอาสานีของพวกเรานี้เราผูดดำเนินตามท่านจึ่งก็อยู่ในแนวรบด้วยกันก็ต้องมีความลำบากลำบนบางครั้งบางคราวต้องเอาชีวิตเข้าประกันเลยเป็นก็เป็นตายก็ตาย แต่สิ่งที่มุ่งหมายนั้นยังไงต้องให้ติดมือไม่ติดมือก็ให้ตายกับสนามรบไม่ตายให้ชนะบางครั้งต้องเป็นอย่างนั้นสำหรับผู้ต้องการทำอันเสริฐมาครองใจถ้าเอาความอ่อนแอมาเป็นหลักเป็นเคลมมาเป็นเครื่องยึดซึ่งเคยเป็นอยู่แล้วมันก็เป็นอย่างเรา,เราท,ท่านผ่านไม่มีใครผุดแปลกจากใครเลยเพราะสิ่งอันนี้มันมีเหมือนกันมันเป็นของเหมือนกัน คนจึงเป็นเหมือนเหมือนกันไม่มีใครดียิ่งกว่ากันไปได้ถ้าไม่แก้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ต่ำมนี้ออกไปแล้วค่อยเด่นขึ้นไปโดยลําดับลาดับจ <c oughs> ิตไม่อยู่กับตัวคือความรู้รู้อยู่กับตัวท <c oughs> ี่เรศก็แทกอยู่กับความรู้นี้แล้วคอยกระชิบความรู้นี้ให้เป็นไปต่างๆในแง่ที่จะเป็นไปในทางต <c oughs> ่ำเสมอสติปัญญาเป็นเครื่องกําจัดเป็นเครื่องสร้างทางขีดขวางสิ่งเหล่านี้ ที่เห็นว่าไม่ดีให้ผ่านออกไปเพื่อให้หลุดลอยออกไปจิตใจจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งโดยลำหนักลำหนักมองเห็นตัดเห็นทำมองเห็นทุกเป็นทุกมองเห็นสุขเป็นสุขมองเห็นสาระเป็นสาระมองเห็นสิ่งที่ไร้สาระก่อนแน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระแล้วดําเนินตามสิ่งที่ดีที่ชอบซึ่ถึงควรตามธรรมนั้นเราก็จะประสบพบถึงความสุขความเจริญภายในจิตใจของเรา นี่เป็นหลักใหญ่ของการประพุตธธรรมท่านเคยประพฤตธมาอย่างนี้เราก็ต้องประพฤติอย่างนี้พเพราะ,ะทางดําเนินเพื่ออัดเพื่อทำก็ต้องเหยียบย่ําทาลายหรือฝ่ฟาฝืนกิเลสหรืลอลบกบกิเลสธรรมกิเลสก็เหมือนกับขวากำหนามต้องคอยทิ่มแทงเราอยู่เสมอการแจ้ไขกิเลสจึงเป็นการลําบากบ้างเป็นธรรมดาแต่ไม่ควรจะถือมาเป็นอุปสรรคทำา่ามเรื่อยๆไป ความตายนั้นนะ่ะขวางหน้าอยู่แล้วด้วยกันทุกคนเราอยู่ด้วยกันเฉพาะอย่างยิ่งในขณะน,นี้ก็ล้วนแล้วตแต่ความตายเต็มตัวด้วยกันมีใครย,ยิ่งหย่งกว่ากันไม่มีความตายเต็มร่างกายแล้วทุกวินาทีที่เรามานั่งอยู่ที่นี่ก็เรียกว่าจวนไปทุกวินาทีจวนไปเป็นนาทีจวนก็เป็นชั่วโมงจวนเละมันจิ้เข้าไปเรื่อยๆเป็นนาทีเป็น วิวิวนาทีแล้วเป็นนาทีแล้วเป็นชั่วโมงแล้วก็เป็นวันเป็นเดือนเข้าไปเข้าไปจนถึงจุดแห่งความตายแล้วมันก็ตายได้ด้วยกันอยู่ด้วยกันขนาดไหนจะรักจะชอบขนาดไหนความตายมันก็ไม่ได้ไว้หน้าใครทั้งนั้นถึงการแนบต้องพักพาจากกันเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสึงสอนว่าสัพเพสตานว่าสัตว์ทั้งหลายที่มีเพื่อนทุกข์ก็เสเป็นเพื่อนทุกข์ก็เสดเจ็บกา,ายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเนี่ย เวลาหหนตุโยมยนได้ส okay. ัญาบัตรข้าเย็นเห็แล้วโยได้มีเย็นแจกกันในกันอภิยาประชาหหนตุโยมในสัวัาบัตรอาอาหากอย่าได้เบียดเบียนกันสิงขาหหนตุสุขีกันนังริหาดันตุต้องนำตนไปสู่ความสุขโดยทั่วกันเถิดนี่ถ่าสอนให้สัตว์ที่มีเป็นเพื่อนทุกกดแจกจิตตาด้วยกันนั้นให้เห็นอกเห็นใจกัน มันมีความเมตตางสงาสารซึ่งการ,าการันเพราะยังไงยังไงเราก็มันเหมือนกับสัตว์ที่เขาตีกราเอาไว้แล้วเนี่นะเห็นเขาใส่รถไปก็ดีไล่ไปตามทุ้งทางถนนทุ้งทางก็ดีตีกรา,าไว้แล้วโอ้สัตว์ตัวนี้เป็นวันนั้นสัตว์ตัวนี้เป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยบอกไว้แล้วแล้วก็ตีกรามา,มาเรื่อยๆ,ๆเขา,เาลงฆ่าสัต<อ><ๆ>ว์แต่เรามันก็ตีกราไว้แล้วจะว่างไงคนนี้วันนั้นคนนั้นเดือนนั้นคนนั้นตีนั้นตีกราไว้หมด เป็นแปลว่าการานี่ไม่ได้เหมือนอย่างการาขาอตีกับบัวกับหมูกับอะไรอย่างนั้นอย่างไรมันก็เป็นการาหมดทั้งตัวอยู่แล้วล่ะเราจึงไม่ควรจะประมา,อาทอ่าอเดื่องความควายบาเพ็ญเสียตั้งแต่บัดนี้งานคุมดีเป็นสมบัติของเราสร่างการานี่จะเป็นสมบัติของพญามตาตุลาที่ความแตกความตายก็ปล่อยเข้าไปอย่าไปเสียดายอย่าไปหึงห,งหัวหึงหัวก็เป็นความลําบากลําบนตนหมดเกล่าวปล่อยจากความเป็นจริงน,นั้นเป็นความสะดวกสบาย สมกับผู้เรียนทำร,ร,รู้ตามไะจีปะนปล่อยลมตามสภาพข,ของโลกอนิจจังทุกขังอนัตตาในตัวของเรานี้มันเป็นเป็นโลกของอนิจจังทุกขังอนาตาัตตาปล่อยลมตามสภาพของเขาด้วยสต,ติปัญญาที่พิจารณาเห็นขวรแล้วจิตใจเราก็จะปล่อยวางไม่ต้องอยุ่ต้องเย้ดกับภาระอันหนักซึ่งเป็นสมบัติของโลกไราลากเพืนินจังทุกขังอนัตตาจิตท,ที่เรียนรู้รอบตัวนี้แล้วจิตก็ไม่ไม่หนัก จิตจะมีความเบาสว่างกระจ่า,จางแจ่มสลัดปัดทิ้งได้ทั้งหมดจิตก็เป็นยิมุตคือความหลุดพ้นจากโลกแห่งไตรล,ลักนั่นแหละทันเรียกว่านิพพานเฮแต่อยกว่าอะไรก็ได้มถึงขั้นนี้แล้วสมาิทั้งนั้นขอให้ทุกท่านนำไปปฏิบัติวันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเพลียเพศิดเพลินจะอะไรนะักก็ไม่ใช่ไม่ันเันฉันทุกอันทนั ก็มีเพียแต่จะให้หิ้วหัวอยากอะไรไม่อยากนะที่เคยหน่อละขอดิสติเหมือนกัน